โอ้ มาดึงมาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่องครอบครัวจิเหลินเด้อพี่น้องเด้อติดตามให้น้ำแน่ มาเบิ่งพายลำไยเด้อนี่เด้อจ้าเด้อนี่โอ้ ขี้ดินไงง่องเลย บ่มีหมู่อยู่สองตูกัน หมู่เขา เพื่อนๆเขาไปหมดแล้วนี่ พาน้องออกอาการแล้วนี่พายลำไยนี่ ต้นไม้หักแล้วต้นไม้ ฮึบ ไปแล้วต้นไม้ โอ้โห โยนขึ้นหัวเลยบัดนี้ ฮึบฮึบ ขึ้นหัวแล้วขึ้นหัวแล้ว เครียดบ่ได้ไปน้ำหมู่ บ่ได้ไปน้ำหมู่บ่ได้ไปน้ำหมู่ ลำไยเครียดพุ่น ขอนไม้เวียงขึ้นหัวเลยพี่น้องเอ้ย กินเล่นกินเล่นดินไงง่องพุ่น <laughs> หล่นดังตุ๊บตับตุ๊บตับเลย น้องกินเล่นเห็นพี หาวบ่กล้าเลยบัดนี้ยืนนิ่งเซยเลยปูน ขอนไม้หล่นหลังลงหลังตุ๊บบัดนึง ขอนไม้เด้อจ้าเด้อน้ำมือเขานั่น ฮึบ โอ้โห <laughs> มาแล้วมาแล้ว ขอนไม้เด้อจ้าเด้อตึ้ง <laughs> โอ้โห <laughs> ไปทางไหนเนาะขอนไม้เนาะ สุดยอดเลย ขี่ลินบักคัก พายลำใหญ่นี่ อู้หู <laughs> อยากไปน้ำหมู่ เห็นหมู่ไปหมดแล้วเด้นี่ บ่มีหมู่ น้องจิเหลินก็ยืนเบิง ยืนแนมเบิงพี่ลำไย ก็มีความสุขตอนน้องจิเหลินยืนเบิงได้อจ้าเด้อนี่ จิเหลินได้แต่ยืนมอง อึ๊บ จิเหลินว่าโอ้พี่ลำไยเฮ็ดหยังน้อนี่น้อ จิเหลินยืนเบิงเด้อนี่เด้อ พี่ลำไยเป็นตามีความสุขแท้ว่าซั่น โอ้โห ได้ขอนไม้บักใหญ่เล่นน่ะพูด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 ผาดคอเลย จิเหลินว่าโอ้ พี่ลำไยเฮ็ดหยังวะ โอ้โห ตุ๊บ <laughs> ขอนไม้หล่นลงตุ๊บบัดนึง น้องจิเหลินยืนเบิง ยืนแนมพี่ลำไย บ่กล้าย่าน ย่านว่าโอ้พี่เฮ็ดหยังน้อได้ขอนไม้บักใหญ่ถือเล่นแต่ว่าซั่น น้องจิเหลินได้แต่เบิง โอ้โหระวังงาหักเด้อ ลำไยเอ้ย ขอนไม้ใหญ่ปานนั้น พูนพูน โอ้โหโอ้โห ลำไยมีความสุขแท้ๆลำไยนี่ มื้อนี้ได้กินผลไม้ จากพระคุณตันกับ ทีมหมอมาเด้มื้อนี้ ก็เลยมีความสุขเป็นพิเศษ เล่นแต่เช้าเลยมื้อนี้ นอนลงแล้วนอนลงแล้ว โอ้โห
เฮ้ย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 
สิหักมาใส่น้องจิเหลินได้ลำไยเอ้ย สิบ่มีโฮมอยู่เด้ลูก โอ้โห ล้มแล้วครับ ล้มแล้ว เรียบร้อย ล้มแล้วเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ ลำไยเอาลงแล้ว แดดฮ้อนเลยบัดนี้ ลำไยเอาแล้ว เอาต้นไม้ลงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ปวน ลากไปทางใดอีกน้อนี่น้อ ต้นใหญ่ ไม้บักใหญ่หนึ่งเลยบัดนี้ บ่ต้องลากมาให้น้องจิเหลินเด้อ น้องจิเหลินกินบ่เป็นดอก มันต้นใหญ่โพด อุ้ย จิเหลินย้าน จิเหลินย้านแล้วจ้า <laughs> จิเหลิน น้องจิเหลินย้านต้นไม้ อ้ายลำไยเฮ็ดลง แล่นเลยเมื่อกี้นี่ ยืนเบิ่งพี่เขา ได้แต่ยืนเบิ่งพี่เขาเล่น เอ้า เอา โอ้ย ได้ต้นไม้ เล่นบักคักเลยบัดนี้ จิเหลินว่า อ้าว พี่ลำไยเฮ็ดหยังแบบนั้น บ่มีฮ่มอยู่แล้วเด้น่ะ น้องจิเหลินได้ว่า ได้ยืนแนมเบิ่ง จิเหลินได้ยืนแนมเบิ่งพี่เขา เล่นต้นไม้ บัดนี้ฮ้อนเด้นี่ ลำไยเอ้ย บ่มีฮ่มอยู่เด้อ บัดนี้เด้อ พู้น เอาขึ้นหลังแล้วต้นไม้ หักกิ่งงาสาขามันออกแล้ว จิเหลินยืนนิ่งเลย จิเหลินหน่อยเฮา ยืนแนมเบิ่งพี่เขาเล่นแบบมีความสุขเลย โอ้ย ควานมาแล้ว เสียงควานหยุดเลยบัดนี้ หยุดเลย ลำไยเศร้ามวนเลยบัดนี้ ควานมาแล้ว สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายเด้อจ้าเด้อ
เอ้ย แล้วมีร่มอยู่อะเนาะ
ฝากช่องครอบครัวจิเหลินนำแน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ ขอบคุณหลายๆจ้า